เรื่องจริงผ่านจอ
ถ้าคุณเปิดร้านขายของชำทั่วไปเพื่อเลี้ยงชีพ แต่ต้องมาเจอกับหัวขโมยที่เที่ยวเข้าเที่ยวออก หยิบฉวยสินค้าในร้านของคุณอยู่บ่อยๆ คุณจะรู้สึกอย่างไรครับ แฟนรายการเรื่องจริงผ่านจอของเราท่านหนึ่งได้นำภาพจากกล้องวงจรปิดมาให้เราช่วยเผยแพร่นะครับ หลังจากที่เธอสุดทนกับพฤติกรรมของหัวขโมยที่ลงมือก่อเหตุ ขโมยสินค้าในร้านของเธอเป็นว่าเล่น ทางรายการของเราก็ยินดีนะครับที่จะช่วยเผยแพร่ภาพพฤติกรรมของเหล่าคนร้ายเหล่านี้เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับบุคคลอื่นนะครับ และที่สำคัญนี่อาจจะเป็นอีกช่องทางหนึ่งในการลากตัวเหล่ามิจฉาชีพเหล่านี้มาลงโทษตามกฎหมายอีกด้วยครับ
นำเสนอเรื่องจริงโดย Toyota Hilux Vigo Champ ขนมถั่วลันเตาอบกรอบสแน็คแจ็ค หลังจากสินค้าในร้านหายไปโดยไม่ทันระวังตัว คุณวันดีจึงจำเป็นต้องติดกล้องวงจรปิดเพื่อหาวายร้ายที่มักจะชอบเข้ามาขโมยของของเธอ จนวันนี้กล้องวงจรปิดก็จับภาพหัวขโมยไว้ได้แล้ว โดยที่คนร้ายทำทีมาซื้อบุหรี่ และออกอุบายให้เจ้าของร้านไปหยิบนมสองกล่องในตู้เย็นหลังร้าน จากนั้นคนร้ายก็ฉวยโอกาสอย่างหน้าตาเฉยเลย
เอาบุหรี่ครึ่งซองครับ
ไม่น่าเชื่อว่าหลังจากนั้นไม่กี่ชั่วโมงคนร้ายอีกคนซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นพวกเดียวกันก็กลับมาลงมือซ้ำอีกครั้งด้วยวิธีการแบบเดิม เจ้าของร้านไม่ทันได้เฉลียวใจเพราะไม่ได้สังเกตว่ามีของหายไปเนื่องจากร้านมีสินค้าวางเรียงอยู่เป็นจำนวนมาก เพราะเธออยู่หน้าร้านขายของเพียงคนเดียวจึงจัดวางของไว้ให้ตนเองหยิบได้สะดวกโดยไม่นึกถึงว่ามันก็ทำให้หัวขโมยลงมือได้ง่ายเช่นกันครับ คนร้ายยกของออกไปโดยไม่สอบพิรุธใดๆให้ลูกค้าคนอื่นได้เอะใจและเป็นอีกครั้งที่คนร้ายก็ลอยนวลไป
พฤษภาต้นเดือนเนี่ย ก็มาอีกสองคนมาทะเบียนรถเอ่อทะเบียนรถไม่มีแต่อีกคนนึงก็มาแกล้งมาซื้อแบบว่าซื้อบุหรี่ แล้วอีกคนนึงสตาร์ทเครื่องพร้อมไว้แล้วแล้วก็มาอยู่หน้าร้านแล้วก็คนข้างในเขาบอกว่า แล้วก็จะซื้อน้ำเย็นบอกพี่ขอน้ำเย็นเย็นเจี๊ยบๆเลยนะอีกขวดหนึ่ง เราก็เลยบอกว่าน้ำเย็นไม่มีคุณมันมีมีอยู่ตรงชั้นเนี่ยได้ไหมเพราะมันดึกแล้วเราก็มีต้องมาเข้ามาหยิบข้างในใช่ไหมเราก็เลยบอกว่าคุณน้ำเย็นไม่มีอ่ะมีแต่น้ำธรรมดาที่โชว์นี่หน้าร้านได้ไหม เขาบอกโอ้ไม่เย็นไม่เอาเขาพูดอย่างนี้นะ แล้วคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์มามาสตาร์ทคอยอยู่ข้างหน้าร้านเขาเฮ้ยน้ำเย็นไม่มีเว้ยกลับ แต่เรายืนอยู่หน้าร้านเขาจะเขาเลยไม่กล้ายกอะไรไปเดินไปสองสองคนขึ้นรถมอเตอร์ไซค์อยู่ตรงข้างๆร้านเราก็เดินตามเหมือนกันเดินตามดูปรากเดินอยู่ในร้านเรานะมองดูปรากฏว่าทะเบียนรถไม่มี
บทเรียนหลายครั้งที่เธอได้ดูจากกล้องวงจรปิดทำให้เธอระมัดระวังมากขึ้น แต่จนแล้วจนรอดหกเดือนต่อมา เธอก็โชคร้ายอีกครั้ง โดยครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อเดือนที่ผ่านมานี้นี่เอง คนร้ายรู้ว่ามีกล้องวงจรปิดจึงพยายามปิดบังใบหน้าของตนเอง ก่อนจะแอบย่องเข้าไปยังบริเวณที่เก็บสินค้าในระหว่างที่คุณวันดีกำลังทำธุระส่วนตัวภายในบ้าน ครั้งนี้คนร้ายฉกเอาสินค้าไปได้มูลค่านับหมื่นบาททีเดียวและก็อีกเช่นเคย หลังลงมืออย่างเย้ยกฎหมาย และก็หนีไปได้อย่างลอยนวล จนทำให้คุณวันดีขาดทุนย่อยยับตลอดปีนี้
ศาลศาลเขาก็มีหมาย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 จับมาแล้วมีหมายจับเขาบอกถ้าเจอเมื่อไหร่จับได้ทันทีแต่หมายศาลมายังจับโจรไม่ได้แต่ว่าเราจะไปติดต่อเรื่องจริงผ่านจอให้เขาออกโทรทัศน์เลย แล้วก็หลายๆคนจะช่วยดูว่าจำหน้าเขาได้ไหมถ้าจำได้ยิ่งดีใช่ไหมเจอที่ไหนให้จับเลยมีหมายจับมาแล้ว
กว่าสี่ครั้งที่คุณวันดีต้องโดนหัวขโมยฉกของออกไปอย่างหน้าตาเฉย โดยที่ไม่สามารถจับมือใครดมได้ ตอนนี้ก็มีเพียงภาพจากกล้องวงจรปิดที่เธอลงทุนติดตั้งเพื่อหาหลักฐาน และเป็นเบาะแสให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ คุณผู้ชมจดจำภาพบุคคลเหล่านี้ไว้ให้ดีครับ เราคงต้องช่วยกันอีกแรงหนึ่งในการตามจับคนร้ายมาลงโทษ อย่าปล่อยให้พวกเขามารังแกคนหาเช้ากินค่ำกันอีกเลยครับ เรื่องแบบนี้ไม่เกิดขึ้นกับตัว ไม่รู้หรอกครับว่ามันเจ็บใจขนาดไหน
นอกจากหัวขโมยแก๊งนี้จะลงมือกับแฟนรายการของเราแล้วนะครับ ร้านค้าต่างๆที่อยู่ในซอยเรวดีต่างก็เคยตกเป็นเหยื่อของพวกเขาเช่นกันครับ หลังจากที่เห็นพฤติกรรมและหน้าตาของกลุ่มคนร้ายกลุ่มนี้แล้วก็ช่วยกันเป็นหูเป็นตา และถ้าหากพบเห็นคนร้ายกลุ่มนี้ที่ไหนก็แจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจจับได้ทันทีครับ